กินเป็นไงนะ
กินหวานหวาน
<laughs> ชาพีชชาใจเมนูใหม่พี่โตใช่ไหม
มันมีรสชาติพีช
เด้อแต่ใส่เนื้อแตงโม
โมก็คือแตงโม
แตงโมข้างบนเป็นแตงโมแต่เอกบอกมีรสชาติพีช120 นะคะเนี่ยนะ99ลดราคาเลยกิน2
อืม
อาทิตย์ติดแล้วเนี่ยอ้าวพ่อบอกเมนูนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อวาน แล้วพี่โตโฆษณายังพี่โตชิมให้ดูยัง
ยัง พี่โตยังไม่ถ่ายคลิป
เหรอยังไม่มีคลิปพี่โตเลยนี่มี 3 รส
แต่หั่นแล้วนะ
pepperoni spicy
อันนี้ไม่รู้รสอะไร อันนี้ยังไม่จิ้มก่อน อืม
อร่อยไหม FC พี่โต อร่อยทุกอย่างเนี่ย
คือกัดเหมือนกัดเนื้อไม่ได้กัดแป้ง
เหมือนกันเนื้อ จริงมีเป็นเซตด้วยนะแต่เรากินไม่ไหวแล้ว
นี่อันนี้ลองจิ้มดู
เรากินกะเพราโปร99ไปแล้ว
เป็นมัสตาร์ด เปรี้ยว
รู้สึกเหมือนกินเนื้อไม่ได้รู้สึกเหมือนกินไส้กรอกไส้กรอกก็คงพุ่มๆเฉยๆอะ
ๆอืม อืม
เขาบอกไม่ต้องจิ้มก็ได้ รสไหนอร่อยสุดแยกไม่ออกเลย
มันบดอร่อย
<laughs> แล้วไส้กรอกรสไหนอร่อยสุด แยกไม่ออก
แยกไม่ออก
<laughs> กินอร่อยไปพออันนี้อะไรนะชาพีชชาใจ
อืม
เขามีแตงโมสดใส่มาด้วยแต่แม่กินไปหมดละ
อืม
เฮ้ยเธอนี่ขนมหวานก็มาใหม่อ่ะ
นะ
เนี่ย
เออ ฟิกกี้พุดดิ้งเอาไม่เห็นนะเนี่ย
เอาวันหลังพาลูกมาด้วย วันนี้กะหรี่หมดแล้วไม่ได้ซื้อกะหรี่ไปฝากลูกให้ลูกชิมมั่ง
อันเนี้ยไม่เผ็ดอ่ะ
นี่มีกลับบ้านด้วย
อัน
กะเพราเนื้อ 99กลับบ้าน
เนี้ยเผ็ด เผ็ดเนี่ยอันนี้ อันเนี้ยเผ็ดอันเนี้ยไม่เผ็ด
แต่หน้าตาเหมือนกันหมดอ่ะ
อืม
หน้าตาคล้ายๆกันหมดมาแล้วคนละสีรู้เลยค่ะ ตัดไปฝากลูกสาวหน่อย ชิมเมนูใหม่ไส้กรอกพี่โตอร่อยไหมคะ